ใบไม้ก็ร่วงหมดแล้วค่ะทุกคนยายเจิมก็มาแอบถ่ายพระเอกค่ะ พระเอกเก็บใบไม้ ทำความสะอาดก่อนที่หิมะจะตกค่ะ ยายเจิมก็อยู่ข้างในหน้าต่างนี่แหละค่ะทุกคนในบ้านนี่ล่ะ เห็นบอกค่ะ ใบไม้ร่วงหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่ามีแดดไอ้ มือเดียวอัน มือนั่นล่ะค่ะแล้วก็ไม่มีแดดอีกเลยเดี๋ยวยายเจิมจะออกไปถ่ายข้างนอกให้เบิ่งนะค่ะ ต้นเชอรี่ร่วงเบิดแล้วค่ะ บอกว่าอย่าเฝ้าตัดอย่าเฝ้าเก็บฝั่งนี้ พระเอกนี่บอกบ่ฟังเลยค่ะ ยายเจิมก็ได้จ่มให้พระเอกกันทุกคน ยายเจิมบอกว่าฉันจะถ่ายวิดีโอก่อน คุณอย่าเพิ่งมากวาดฝั่งนี้มาเก็บฝั่งนี้ใบไม้เนี่ย ถ้าก็บอกบ่ฟัง เฮ้ยนอพระเอกเด้อพระเอกว่าติ เอาได้เบิ่งตัวนี้แหละค่ะทุกคนเราสิมากวาดออกเบิดแล้ว มันหล่นแล้วค่ะนั่น ใกล้สิเบิดแล้วนะต้นเชอรี่ แต่ต้นแอปเปิลยังบ่ทันหล่นดอกค่ะ ต้นแอปเปิลยังเหลืออยู่ค่ะ ยายเจิมฟ้าวแล่นมาถ่ายเราสิเก็บออกไอ้เบิดก่อนซั่นเด้ ใบไม้ไอ้ต้นเชอรี่เห็นไหม ยายเจิมย่างออกมาถ่ายข้างนอกแล้วค่ะ พระเอกเก็บ ใบไม้เก็บฝั่งนี้เหรอ แต่ว่าอันในหินเนี่ยค่ะทุกคนในหินก็สิกวาดแล้วก็จะมีเครื่องดูดเอาค่ะ เราจะมีเครื่องเก็บใบไม้ในนี่นำเพราะว่ามันเป็นหิน มันกวาดแล้วมันก็ออกไม่หมดจะต้องเอามีเครื่องมาดูดออกอีกค่ะแต่ตอนนี้มันก็ยังเปียกๆอยู่นะคะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีแดดนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตเมืองหนาว จะต้องเก็บกวาด ตอนหิมะจะเริ่มมานะแม่ค่ะทุกคน แต่ทุกปีนี่เก็บเบิดแล้วค่ะหญ้าอีหยังนี่ แต่ปีนี้อากาศมันไม่ค่อยดี อากาศบ่ดีก็คือว่า บ่หนาวแห้งไงแม่ค่ะทุกคนไม่ติดลบไอ้กลางคืนไม่ติดลบใบไม้ก็เลยยังไม่ร่วงหมดเลยนะ แต่อันนี้นี่ร่วงเบิดแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ร่วงหมดแล้วค่ะทุกคน ร่วงหมดแล้วก็จะได้เก็บออกเห็นบอกค่ะทุกคน กวาดไอ ออกให้หมดเลยนะคะก่อนหิมะจะตกลงมา หิมะตกลงมาเฮาก็กวาดบ่ได้ค่ะเพราะว่าหญ้าใบไม้มันก็จะติดกับดินกับต้นหญ้าไปเบิด หิมะก็สิขาวโพลนไหมคะทุกคนเดี๋ยวพระเอกก็สิมาตัดฝั่งนี้อีก เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งสวนผักเจ๊เจิมนำค่ะ มีนกมากินอาหารที่เอาไว้แล้วค่ะ แต่นกน้อยๆนกน้อยๆเขาสิมากินแต่นกใหญ่ๆอั่นติ มาแย่งซอยกันเลยนะแม่ค่ะทุกคนมาตีกันน่ะ นกแย่งอาหาร นั่นๆเห็นบ่ เฮ้ย มันแย่งกันแหมไอ้เจิมสู้เบิ่งไกลๆ เนี่ยไอ้ตัวใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยมันแย่งเขาน่ะ ตัวน้อยก็เลยบ่ได้กินตัวใหญ่มาแย่งกินเบิด อาหารนกค่ะทุกคน หน้าหนาวก็จะมีอาหารนกให้จั่งซี้ล่ะค่ะ ใกล้จะเบิดแล้วตัวนี้ ค่อยเอามาใส่อีก มาชมฝั่งนี้นำค่ะฝั่งป่าผัก ทุกคน ยายเจิมก็สิมากวาดออกอยู่เด้นี่นะ กวาดใบไม้ออกก่อนค่ะ คือสิบ่กวาดนอ ผักชีผักสลัดก็เกิดเต็มอยู่จั่งซี้ เดี๋ยวกวาดออกก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมากวาดออก กวาดออกแล้วมันสิเบิ่งงามดีเด้ค่ะทุกคนมันสิได้เห็นผักหั้นนะ นี่ค่ะทุกคน พระเอกก็กวาดออกแล้ว บางหันก็ได้มาถ่ายให้ไว้ให้ทุกคนเบิ่งหน่อยหนึ่งตอนที่ว่ามันเต็มไอ้ล้นเต็มแหมค่ะ ต้นเชอร์รี่นี่นะ แต่ต้นแอปเปิลนี่ มันสิบ่ร่วงเบิดดอกพระเอกเอ้ย ก็บ่รอไปก่อนเนาะค่อยมากวาดแต่ก็สร้างเราเถาะเราก็สิกวาดไปเรื่อยค่ะทุกคน พู้น กวาดแล้วก็ ดูแตกต่างไปอีก เอาทุกคนเลย ยายเจิมก็บ่มีหยังดอก คือเก่าหั่นล่ะ <laughs> พาทุกคนมาเบิ่งตั้งแต่ธรรมชาติ ไอ้ ป่าไม้ใบไม้ร่นใบไม้เขียว ใบไม้เขียวก็พูดแล้วอีกรอไปอีก4 เดือนนะคะ4 เดือนหรือ5 เดือนเนาะ5 เดือนบ่ทุกคน ก็จะมีใบไม้เขียวเอาพามาเบิ่งรถไอ้ตัดหญ้ารถไอ้เก็บใบไม้นำค่ะ นี่ก็จะเป็นจั่งซี้ เห็นบ่คะทุกคน ใบไม้มันก็อยู่ในนี่ เพิ่นก็จะเอาไปทิ้ง เอาแค่นี้ล่ะทุกคนยายเจิมจะไปทำความสะอาดในบ้านก่อนค่ะ มีหยังกะถ่ายทุกคนเบิ่งคือเก่าล่ะ เฮ็ดเกือบสิแล้วแล้วค่ะทุกคน ลืมมาถ่ายอันคลิปวิดีโอไว้ทุกคนเบิ่ง นี่นะคะ พระเอกเพิ่นสิเฮ็ดไอ้มันฝรั่ง มันฝรั่งใส่หมูสามชั้นค่ะทุกคน เพิ่นก็สิเฮ็ดกินทุกปีละหน้าหนาวนะคะ มันฝรั่งเนี่ยขูดๆแล้วก็สิผสมกับแป้ง แล้วก็สิเอาไอ้หมูสามชั้นยัดใส่เป็นไส้ค่ะ แล้วก็ต้ม เดี๋ยวตอนสุกแล้วยายเจิมจะมาถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวเราของมาเฮ็ดยายเจิมมันหั่นหมูกับไอ้ขูดมันฝรั่งไว้เล่าค่ะ นี่เป็นก้อนแบบนี้ค่ะทุกคน เอาหมูยัดใส่ลงไป นี่ใส่แบบนี้ แล้วก็ห่อห่อห่อ เห็นแต่มือเนาะพระเอก เอาแค่นี้แล้วก็เฮ็ดน้อยๆ
Så lägg i istället.
ฮะ นี่พระเอกเอามาใส่แบบนี้มันบอกค่ะทุกคน ยายเจิมก็จะมาใส่หม้ออย่างนี้ เอาใส่ โอ้ย <laughs> นี่ใส่หาอันพอ เดี๋ยวจะใส่หม้อนี่อีกค่ะ นี่ทุกคน ต้มแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ แต่พระเอกก็จะมากิน ยายเจิมก็จะกินให้ทุกคนเบิ่งมื้ออื่นจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นไอ้หมูสามชั้นมันอหย่างก็มันไขมันเยอะนะคะทุกคน ยายเจิมมีอันโรคประจำตัวก็บ่อยากกินหลายนะคะ แต่ก็กินอันเดียวมันบ่เป็นหยังหรอกเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพระเอกก็สิตัก เดี๋ยวตักใส่จานเราค่อยเบิ่งค่ะ เจิมก็ไม่เบิ่งว่าต้มแล้วมันเป็นอย่างนี้ อาหารพระเอกก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ที่เฮ็ด เราก็สิกินกับไอ้อิหยังก็เนยค่ะ เนยกับลิงงอนแยม อันนี้ยำไอ้วุ้นเส้นกุ้งยายเจิ้มค่ะ เอามาวางไว้ทางนี้ก่อน ถ่ายแต่ของพระเอกก่อนค่ะสะมันค่อยสิงาม นี่ของพระเอก ข้างในก็จะเป็นหมูสามชั้นนั่นแหละค่ะ เอามาเบิ่งของนางเอกนำ ถ่ายเบิ่งซื่อเด้อค่ะ บ่ได้กินให้เบิ่งดอก อาหารน้ำเย็นวันนี้